นี่คุณจะไปไหน ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ลงมา นี่คุณเปลี่ยนกุญแจบ้านโดยที่ไม่บอกฉันแบบนี้หมายความว่ายังไง
หมายความว่ายังไงคุณยังไม่รู้อีกเหรอ แม่ผมอุตส่าห์นั่งรถมาจากบ้านนอก เพื่อที่จะมาเที่ยวหาผมสักสองสามวัน แต่คุณกลับทำยังไงกับแม่ผม คุณไล่แม่ผมออกบ้าน ทำแบบนี้ คุณคิดว่าผมควรที่จะคบกับคุณอยู่ไหม
ฉันไล่แม่คุณแล้วจะทำไม ใช่ ฉันเป็นคนไล่แม่คุณให้กลับบ้านนอกเอง แล้วคุณจะทำไม
ผมว่าคุณสองคนมีอะไรก็ขึ้นมาเคลียร์บนรถดีกว่านะครับ รถคันข้างหลังอ่ะเขาบีบแตรไล่ผมแล้ว
คุณลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถ้าคุณไม่ขึ้น ผมไปแล้วนะครับ จอดไว้แบบนี้มันเสียเวลาคนอื่นเขา
โทรไม่ติดแล้วยังจะโทรอีกทำไมล่ะ ตอนนี้คงไปถึงไหนตอนไหนแล้วมั้ง
คุณหุบปากไปเลยนะ
นี่คุณ
ฮัลโหลครับแม่ แม่อยู่ไหนเหรอครับ
แม่ว่าแม่จะกลับบ้านนอกแล้วนะลูก ให้แม่อยู่ในเมือง แม่ไม่ค่อยชิน อีกอย่าง พ่อเขาอยู่บ้านคนเดียว แม่เป็นห่วงพ่อเขาด้วยลูก
เหมยเขาทำอะไรให้แม่ไม่สบายใจใช่ไหมครับ แม่ถึงได้รีบกลับ โดยที่ไม่บอกผมเลยสักคำ
ไม่ใช่ ไม่มีอะไรลูก แม่อยากกลับบ้านเอง ไม่เกี่ยวอะไรกับเหมยเขาหรอกนะลูก รถจะออกแล้ว เดี๋ยวแม่จะต้องขึ้นรถแล้วนะลูก แค่นี้ก่อนนะลูกนะ แม่วางสายแล้วนะลูก แค่นี้นะลูก
แม่ครับ
นะ นัทนี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
ผมก็จะพาแม่กลับบ้านไงล่ะ
คุณอย่าลืมนะ ถ้าคุณไม่มีฉัน คุณมันก็แค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลย ที่คุณมีทุกอย่างได้เพราะใคร ถ้าไม่ใช่บ้านฉันคอยช่วยเหลือ คุณจะมีพร้อมทุกอย่างเหมือนทุกวันนี้ไหม
และถ้าไม่มีแม่ผม ก็จะไม่มีผมยืนอยู่ตรงนี้ และผมคงไม่ได้มารู้จักกับคุณด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณจะพูดแบบนี้ อะไรที่คุณคิดว่าเป็นของคุณ คุณก็เอามันคืนไป คุณอยากได้อะไร คุณก็เอาไป ผมไม่เกลียดเห็นของนอกกายเหล่านี้ สำคัญไปกับคนที่ผมรัก และผมก็จะไม่มีวันทิ้งแม่ผมไปด้วยเหมือนกัน
นัท
ปล่อยผม